สวัสดีครับ อยู่กับช่องน็อตน้อยรถไถซิ่งเหมือนเดิมครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า ฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์ ดันดินกองครับ ตัดยอดครับสามสิบบาท ดินจะหมดแล้วครับ มาไม่ทัน ลอกหน้าดิน ไปยักเที่ยวลุง ไปยักเที่ยวเลย
ร้อยห้าสิบ
ว้า มันเอาน้ำไหลมาไหน
สองร้อย
สองร้อย โอ้ดินยังงามเลย
สวยงาม
ไหนจะมายกอยู่นี่
โอเค
เข้ม แต่ทมต้อยฝุ่นเต็มแล้วฝุ่น
อะไร
เอาทมไปเต็มฝุ่นแล้วบ่
บ่ได้ไป
ทมเสมอนี่
เออเอาเสมอนี่ละเสมอนี่มันเป็น
โอ้เต็มเสมอนี่
เออ
เสมอโพ่นไปนี่
เสมอโพดไปละรอบต้นกล้วยนั่นแหละมันเสมอทำเต็มโพดเสมอ
อ๋อ ตอนนี้ก็จ้องไว้
งานถ้าเอา ลงมาต้นไม้ยังลงก่อน
อ๋อ ตัวทมไปแล้วก็ต่ออยู่ข้างล่างก็ยากอีกเนาะ
ยากอีกนั่นแหละ ต้องยกข้างล่างนั่นมันบ่ซื้อได้เนาะ
เออ นะตอนนั้นขุดหยังหุ่นขุดสระบ่
เขาเฮ็ดถนนอิหยังเอ้อนั่น เขาเฮ็ดทาง
โอ้ยตอน เฮ็ดทางลุงเด่นบ่
แม่น
มันเปิดย่ำเปิดให้เราบ่
แม่นวะเห็นรถแต่เห็นมาแต่เมื่อคืนเมื่อวาน
รถไฟนั่นรถอบตบ่
รถนายกอบต
โอ้ไม่เฮ็ดทาง เขายังว่าเอ๊ะจังไดเมื่อคืนคือยังรถขุดอยู่พุ่นจังไดมื้อนี้มาขุดอยู่นี่ บัดขับมอไซค์มานี่อันนี้
ตัวนี้แหละแต่เมื่อคืนนี้นี่ตัวนี้นี่
แม่นอนเมื่อคืนเขาตัวนี้บ่
เออตัวตัวพุทธะหลอกสาพุทธะนี่
ตาไผ
เดี๋ยวแต่สาของลุงเอียงลุงเอียงตัวนี้ อยู่ตรงข้างหลังของผู้ใหญ่ใสเก่านั่นผู้ใหญ่ใส้
โอ
ของผู้ใด
หน้าพวกฝรั่งดำมันเมียพวกฝรั่งดำ
แม่นบ่
แม่นติ
เออ เนี่ยอยู่มองนี่ล่ะช่วงๆนี้ล่ะ เนี่ย เอาไปให้พ่ออิฐนี่ก็บ่พ่อสมัครพ่ออิฐดินน่ะ
ผมคางตาไหน่ะบ่
อืมแม่น มันบ่พ่อสมัครดินเล็ดได้ซะอีก ก็น่าจะต้องแล้ว
ขุดหน้าเจ้าของตัวเนาะพุ่น
เออ
ไปอีกหน้าโน่นอยู่นั่น หน้าโน่นมันสูงเพิ่นนั่น เออ
ต้องเอาบังหันเนี่ยเนาะ
โน่นที่หน้านั่นเนาะ
อืม
อยู่ข้างโคก
ที่นาเขาลูกล่างลงที่แบบ
อืม
ลูกล่างกระจายแน่จะน้อย
แต่ของเจ้ามีสระบ่ลอกนี่
นี่นะสะอยู่ อยู่บังหันสะอยู่
แม่นเนาะใครว่าลอกนี่แล้วมีสระ
เออ นี่สะ นี่สะก็ลูกชายมันว่ามันอยากสิลอก
ลอกสระเนาะ
อยากลอกเอออยากลอกเอาอีกจักน้อยจักเพชรนึง
สิเป็นหยังมันน้อยโพดเนาะ
เออ
มันตื้นน้ำแล้ว
เออมันเต้นน้ำแบบ อยากเห็นว่าแม่เพิ่นจะว่าจังไหนวะบ่ทันคุยกันรถจังไหนนี่
โอ้ยสามดินมันอยู่ไกลๆบ่ได้ซื้ออีหลี
เออ
เจ้าคิดว่านั่นเฮือนข่อยนั่นข่อยถมมาสองแสนนั่นได้ซ้ำนั่น
เออ
นั่นเขาถมดินเที่ยวละหกร้อย
เนี่ย
เที่ยวละหกร้อยนั่น
อืม
หกไอ้สี่สิบกว่าเที่ยวนั่น ใส่ใส่ทั้งทั้งลูกล่างอีกยี่สิบกว่าเที่ยว
เออ
ดินธรรมดานั่นดินขนาดดินธรรมทานได้นั่น
อืม
ดินดำดินเหนียวได้นั่นธรรมทานนั่น สี่สิบแปดเที่ยว บัดนี้มาใส่ลูกล่างอีกยี่สิบสองเที่ยว หกสิบเที่ยวจะคิดว่าเที่ยวละหกร้อย ดินลูกล่างหกร้อยห้าสิบนั่นสมัยนั้น นี่เจ้าอีกสองร้อยโอ้ยใครว่า
มันสิเบิดพอดีเนาะสองร้อยเที่ยวนี้ บ่สองร้อยเที่ยวนี่เต็มพอดีว่าอะไรจังได๋ อันบ่พอก็ดินก็เอาดินพ่นติ
นี่กันข่อยเป็นนี่มันไม่ยาทำเนี่ยข่อยเป็นไม่ยาทำข่อยหลอกอยู่โน่นมาแถวผมข้างหน้าเลย
อืม เนาะ
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเฮือนอะไรหยังก็พอได้ปลูกของปลูกหยังโน่นโน่นเนาะ
เออ
สูงข้างทางเนาะ
เนี่ย
ดินเจ้าของน่าดีกว่าไปดันไปดันเสียเงินซื้ออีก
เออดี
จะว่าคือข่อยบ่
<laughs>
อีหลีดิหลอกก็น่าเจ้าของขึ้นมาถมนี่คือเราสินเราเฮ็ดนี่
เออดี อืม ไอ้ดิน
แม่นครับ
ง่ายปานนี้ก็
หลอกหน้าเจ้าของขึ้นมาเที่ยวสองร้อยโอ้ยเอาจัก สองร้อยสามร้อยเที่ยวนี่เนาะ
เออ เนี่ยของกระจอมกระจอมสิลอกอยู่เอาคือกัน
อีหลีดีดีกว่าเฮาซื้อ หน้าเฮาสูงอยู่แล้วนะ
อืมอืม ของกระจอมประมาณคุณว่าประมาณสี่ร้อยห้าร้อยคุณว่าก็เสมอทางเนาะคุณว่าจะว่า
อ๋อ
สร้างเสมอคนเกียรติเนาะเป็นหน่อยเด้นั่น สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยคุณไป
ประมาณนั้นแหล้ว
เอา
แต่มันเป็นดินเจ้าของหลอกมันบ่หมดหลายไง
อืม อืม
อันดินซื้อจนแสนเป็นแสนสิพ่อหมดนี่สำเร็จนี่แสนหนึ่งก็สิพ่อถมหมดนี่สมมุติว่าสมมุติว่าสองร้อยเที่ยวเอ้า
ว้าย เออ
กันดินซื้อหกร้อยคูณมันแสนสองแสนสาม
เออเออเออพูดแล้ว
แม่นบ่ อีหลีดิ
เอาหน้าเจ้าของมันดีแล้วนี่หลอกหน้าเจ้าของเอาดินมาถม
มีดินหลอกเจ้าของดีแล้วขุดสระขุดหยังไปไปใส่
อืม
ไปว่าสิขุดคลองหลังเฮือนกันเถอะแต่ว่าบ่ได้เอาดินออกนะขุดสาดเป็นคู่ไว้แต่ว่ารถแต่ว่ายังเป็นน้ำอยู่นั่นลงบ่ได้เด้อ
เออพูดพูดเป็นคู่เป็นคู่ บอกมันเป็นน้ำอยู่
หลังเฮือนน่ะ เออยังแฉะอยู่นั่น
อ๋อ
นะให้รถนี่ลงไปเทดินยังลงไปบ่ได้ มันยังบวมน้ำอยู่ อันบ่พุ่นแล้วสงกรานต์มันสงกรานต์ก็สิฝนตกใส่อีกอะ
เออตัวเอง
เนาะ บ่พอดีบ่หน่อย มันนั้นลอกหน้านี่บ่หน้าแบบมันสูงบ่ มันคุสะหรือหลอกมัน
คนสาเลยที่นี่มันนี่นะคนคนสาเลยเลยน่ะ
มันสูง
มั่ว
คุสะเนาะ
แม่นคนพูดเลย
อืม ไม่เน้นซิ่ง เน้นวิ่งหาตังค์แน่คำคมครับ ต่อย หลอกนาครับเทียละสองร้อย นี่ครับแมคโครอยู่ข้างใน ประมาณร้อยเมตร โอ้ สองร้อยพร้อมดัน เจ้าฟอร์ดสายแรง เจ้าของตีไว้สองร้อยเที่ยวครับ จะเอาดินสองร้อยเที่ยว เที่ยวสองร้อยร้อยเที่ยวก็สองหมื่นสี่หมื่นบาท ภายในครึ่งวัน ครับ ทีมงานทรัพย์โชคเจริญ โอ้ เป็นที่แคบๆครับ ทีมงานนี้ไม่มีท่อดังสักคันครับ เป็นท่อเอสทุกคันแต่ไม่ดังครับ พักเดิม ใส่แค่คอเอส เที่ยวละสองร้อยพื้นที่แคบๆ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องใหม่นะครับ ช่องน็อตน้อยรถไถซิ่ง สวัสดีครับ